Sustainability ต่างๆเนี่ยค่ะคือพอพูดถึงการเตรียม resource ที่เรามีอยู่เนี่ยเราได้นึกถึงเรื่องการตลาดในภูมิภาคยังไงบ้างอันนี้ดีกว่าค่ะ เอาเป็น อาจารย์จะ เริ่มจากเพราะว่าเรามี RAS มีความร่วมมือทางด้าน education ทางด้านวิจัยแล้ว คิดว่า resource ที่เราผลิตในภูมิภาคเนี้ยค่ะเขาเล็งเห็นถึงศักยภาพของเราหรือยังคะว่าแบบ น่าจะขายได้ในอาเซียนหรือเปล่าคะอาจารย์มีความเห็นยังไงด้านนี้บ้างคะ เพราะว่า ใช่เพราะว่าตรงมุมมีโปรตอนก็เลยคิดว่าน่าจะรวมๆด้วยค่ะ น่าจะรวมถึง sustainability โดยรวม
ถามว่าอะไรนะ
ถามว่าเราได้พูดคุยกันถึงเรื่อง sustainability ต่างๆในประเทศมีการเตรียม resource ในประเทศเนี่ยค่ะได้มีการนึกถึงหรือเล็งเห็นถึงการตลาดที่จะ drive ไม่ว่าจะเป็น service ผลิตภัณฑ์อย่างถ้าทางการแพทย์ก็คือตัวโปรตอนเราเนี่ยค่ะเราจะขายในภูมิภาคได้ไหมมีลูกค้าที่จะเข้ามาเรามองด้านนี้ว่ายังไงบ้างไหมคะหรือว่าเรามีศักยภาพเพียงพอที่จะแบบ เซิร์ฟได้ในระดับกว้างขนาดไหนกว้างขวางขนาดไหนยังไม่ต้องไปถึงดวงจันทร์ก็ได้ค่ะ
ณตอนนี้ครับ จะตอบ ประมาณไหนดี ก็คือ max ตอนนี้เรามีโปรตอนหนึ่งห้องนะครับโปรตอนพอโปรตอนหนึ่งห้องปุ๊บเนี่ย maximum ของเราณตอนนี้ครับก็คือประมาณ 400-500 คนต่อปี นี่คือ maximum ตั้งแต่ 8 โมงเช้าเมื่อใช้เรา ตั้งเป้าไว้ว่าเราจะใช้ตั้งแต่ 8 โมงยันถึงประมาณสัก 4 ทุ่ม พอหลัง 4 ทุ่มไปปุ๊บเครื่องไม่ได้หยุดนะครับเพราะต้องทำบำรุงการรักษาเครื่องตั้งแต่ 4 ทุ่มถึง 8 โมงเช้าอีกทีหนึ่ง คือต้องทำการบำรุงรักษาเครื่องทุกวันทุกคืนเพราะฉะนั้นเรามีเวลาประมาณสัก 16 ชั่วโมง ในการทรีทเมนต์ก็คือ 400 ถึง 500 คน เราจะเสิร์ฟคนไทย ก็ยังจะไม่พอ แต่เราก็ยังเล็งเห็นว่า ต่างชาติครับคล้ายๆสทนเหมือนกันก็คือไม่แสวงผลกำไรแต่ต้องการรายได้ <laughs> ก็คือเราก็จะมีคนไข้จากต่างประเทศถ้าเขาเข้ามาได้นะครับแต่ว่าตัวโปรตอนณภูมิภาคตอนนี้จะมีอยู่ 2 ที่ที่แข่งกันอยู่ก็คือที่กำลังติดตั้งอยู่คือที่ประเทศไทยกับที่สิงคโปร์ นะครับสิงคโปร์นี่มี 3 site ของเรามี site เดียว นะครับ ก็ เราจะพยายามเสิร์ฟคนไทยแต่เราต้องหารายได้จากต่างประเทศด้วยเหมือนกันครับก็คือ เราพยายามออกโรดโชว์อยู่บ่อยๆนะครับว่าเรามีโปรตอนนะครับ
แล้วด้านนักวิจัยล่ะคะอาจารย์มนัสดามองว่าไงคะลูกศิษย์จะไปถึงดวงจันทร์ไหมคะเออไม่ใช่ลูกศิษย์จะแบบ
สิ จะไปถึงดวงจันทร์ จะไปถึงใน 7ปีไหมใช่ไหมคะ
ออกไปเป็นนักวิจัย
ตามเทคโนโลยีไปค่ะ
ค่ะ
แต่ก็ ถ้าเทคโนโลยีไปเด็กๆก็ต้องตามนะคะเพราะว่าก็เป็นคนที่จะต้องไป ส่วนเล็กๆในของการบริหารจัดการเครื่องไม้เครื่องมือนะคะไปใช้ไป ดูแลหรืออะไรอยู่ส่วนหนึ่งอยู่แล้วอาจจะมีนะคะก็ หวังใจนะคะ7 ปีไม่อยากจะ สัญญา <laughs> นะคะอาจจะ ภาคการศึกษาอาจจะช้าไปกว่านั้นนิดนึงแต่ก็อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะทุกอย่างนะอาจจะไปได้นะคะ
ค่ะงั้นมาทางปสกับสทนแล้วค่ะบ้านพี่เมืองน้อง
<laughs> บ้านพี่เมืองน้อง น่าจะถูกฟลอร์นะครับเรื่อง 7 ปีดวงจันทร์ ที่ผ่านมาคือสทนเนี่ยพยายามสร้าง connection กับเพื่อนบ้านนะครับผ่าน RAS อย่างที่ท่านอาจารย์บอกนะครับอันนั้นก็เป็นโปรแกรมหนึ่งแต่ว่านอกเหนือจากนั้นเนี่ย internal ภายในองค์กรภายในอวของเราเองเนี่ยสทนได้จับมือร่วมกับ สถาบันวิจัยแสงซินโครตรอน สถาบันวิจัยดาราศาสตร์นาริตนะครับ ก็มีเรื่องที่ได้พูดคุยกันอันแรก เราทำโปรเจกต์ขึ้นมาโปรเจกต์2โปรเจกต์ใหญ่ๆด้วยกันอันแรกคือเรา ร่วมกันกับสถาบันวิจัยดาราศาสตร์เพื่อผลิตเครื่องเซม นะครับเรากำลังวิจัยเพื่อจะสร้างเครื่องเซมให้ได้ขึ้นภายในประเทศไทยเองนะครับ ที่ราคาถูกลงนะครับ อันที่2ก็คือเครื่องโทคาแมกหรือ Fusion Nuclear Fusion ที่จับมือร่วมกับสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอน นะครับสทนกับซินโครตรอนซึ่งมันจะ cross กัน3สถาบันเนี่ยทั้ง2โปรเจกต์นะครับอยู่แต่ว่าใครจะเป็น lead ในโปรเจกต์ไหน ทีนี้ก็มีการคุยกันถึงเรื่องดวงจันทร์แล้วกันนะครับเรื่องเพราะว่าบนอวกาศเนี่ยมันจะมีสภาพแวดล้อมที่เขาเรียกว่า extreme นะครับซึ่งเวลาพวกเซมิคอนดักเตอร์ได้รับรังสีหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันจะทำให้การทำงานมันผิดเพี้ยนไป ตรงนี้เนี่ยก็ได้คุยกันว่าลองเอามาฉายที่เครื่องเร่งที่ e-beam ของเราไหม วงจรอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเอามาฉายดูแล้วก็ดูการทำงานระหว่างที่มันถูกฉายรังสีเนี่ยซึ่งมันก็เป็น extreme environment เหมือนกัน ก็ดูว่าถ้าเขาสามารถ shield ตรงนั้นได้เนี่ยการขึ้นไปบนอวกาศ 10 MV 10 หรือที่มีพลังงานสูงกว่านั้นนิวตรอนที่มีพลังงานสูงกว่านั้นเนี่ยอันนั้นอาจจะต้องเป็นปัญหาที่ต้องเอาขึ้นไป test บนอวกาศจริงๆในอนาคต ครับอันนี้ที่ทำอยู่ในปัจจุบัน
ตัว PSDL ขายของอีกรอบค่ะว่า
PSDL คงจะไม่ขึ้นไปดวงจันทร์นะครับ
การตลาด
เพียงแต่ว่าคือเรามีความร่วมมือกับ ภูมิภาคค่อนข้างดีนะครับ เนื่องจากว่าผมมาไปถ่ายโปรเจกต์กับ APEC นะครับ Asia Pacific Economic Cooperation นะครับ ซึ่งก็ไม่ค่อยมีใครไป APEC เท่าไหร่ แล้วก็ได้รับการ endorse มาต่อเนื่อง 2 ปีแล้วนะครับ แล้วก็ในระดับ เอเชียแปซิฟิกก็ acknowledge ว่าไทยเนี่ย จะมี PSDL นะครับแล้วก็ อย่างที่บอกเป็นประเทศที่5ครับแล้วก็ในภูมิภาคอาเซียนเนี่ยครับก็ยังไม่มีที่ไหนนะครับแล้วก็เราก็ร่วมมือกับอาเซียนเนี่ยค่อนข้างดี นะครับในการที่จะดึงนักวิจัยนะครับแล้วก็ดึงงานเข้ามาครับเนื่องจากว่าเราก็เป็นเครือข่ายกันอยู่นะครับเราก็ inform แล้วเราก็ เหมือนกับว่าทุกประเทศก็รู้งานกันว่าประเทศไหนจะทำอะไรครับแล้วก็เป็นเพื่อนกันเราก็ ผมก็บอกว่าถ้าเมืองไทยเนี่ยเป็น PSDL ปุ๊บเนี่ยก็ ให้ส่งเครื่องมือมา calibrate ที่นี่นะเราคิด ในราคาคือคิดค่า calibrate เนี่ยอาจจะเท่ากับที่อื่นแต่ว่าค่า cost ในการขนส่งเนี่ยของเราถูกกว่าแน่นอนครับแทนที่จะคุณจะส่งไป ญี่ปุ่นส่งไป เกาหลีหรือส่งไปออสเตรเลียนะครับ cost ในการขนส่งเนี่ยอย่างเครื่องมือที่ผมจะส่งไปญี่ปุ่นเนี่ย ประมาณ100,000ครับ cost ในการขนส่ง ค่า calibrate อีกประมาณ200,000 ครับก็แทนที่จะส่งไปญี่ปุ่นเลยอาจจะส่งมาที่เมืองไทย cost ในการขนส่งก็ถูกลงครับรวมถึงการเป็น training center อย่างที่อาจารย์อัญชลีกล่าวนะครับอันนี้เนี่ยเราพยายามที่จะผลักดันพอเราพร้อมปุ๊บเนี่ยเราคิดว่าเราจะเซิร์ฟ ในประเทศก่อนเลยนะครับอาจจะทำเป็น medical center ทำเป็น training center สำหรับภูมิภาค นะครับแต่ว่าเราต้องมองเมืองไทยก่อนหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมองดึงนักวิจัยต่างชาติเนี่ยให้มา ทำโปรเจกต์ร่วมกับเรา
ค่ะ ก็ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คเวลาก่อนพี่ข้าวคุยได้ถึง4 โมงครึ่งหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่เหรอคะ อ๋อได้ถึง4 โมงไม่เกิน4 โมงเพราะฉะนั้นก็ เนี่ยค่ะเราก็ได้คุยถึง status ต่างๆแอบมี plan ไปข้างหน้าเล็กน้อยแล้วบ้างอยากจะทราบว่ามี อยากให้ วิทยากรแต่ละท่านนะคะช่วย reflect ความเป็นไปได้หรือแนวโน้มในการพัฒนาที่มองเห็นในระยะไกลออกไปกว่านี้ถ้าพูดถึง business plan ก็ ไม่ใช่แค่ 5 ปีละแต่ถ้า beyond 5 ปีไปอาจจะไม่ต้องถึงกับแผนชาติ 20 ปีนะคะอาจจะแบบ 5 ปี 10 ปีอะไรเงี้ยค่ะ ให้ช่วย reflect ให้หน่อยว่ามีภาพฝันหรือมองเห็นความเป็นไปได้หรือศักยภาพประเทศของเราในตอนนี้ค่ะที่จะพัฒนาไปในทิศทางไหนได้บ้างและถ้ามีอะไรที่แบบคิดว่า เดี๋ยวจะให้คุณวิทิตช่วยบอกว่ามาดเองเนี่ยคิดว่าจะช่วย support ให้เราไปถึงจุดนั้นได้อย่างไรนะคะ อาจารย์อัญชลีก่อน
ค่ะขอบพระคุณนะคะ คือ ปกติแล้วหลักสูตรของเราเนี่ย เป็นหลักสูตรที่ใช้ในการผลิตนักฟิสิกส์การแพทย์ แล้วเราก็เริ่มต้นจากเป็นหลักสูตรระดับนานาชาติ เพราะว่าประเทศเพื่อนบ้านของเราตั้งแต่ลาวพม่า เวียดนามก็ไม่มีหลักสูตรอันนี้อยู่ในประเทศของตัวเองเลยนะคะ เราก็เลยเป็นที่พึ่งของเขาว่าเราจะช่วยเขาผลิตนักฟิสิกส์การแพทย์ขึ้นมา ทั้งที่ประเทศไทยเราก็ไม่มีตำแหน่งแต่เราก็ผลิตบุคลากรได้ เราก็เริ่มต้นเป็น international โปรแกรมนะคะ มีนิสิตต่างชาติมา แม้แต่มาจากภูฏาน มาจากประเทศที่ไม่มีนักฟิสิกส์ที่มีการเรียนการสอน ทีนี้ก็คิดว่าเรื่องของมาตรวิทยานี้เป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับนักฟิสิกส์ไม่ว่าจะเป็นนักฟิสิกส์การแพทย์หรือนักฟิสิกส์แบบที่เป็น general physics นี้ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ มันอาจจะต้องมีการ cooperate กันกับทางปสในเรื่องของ ทำยังไงเราถึงจะ add เรื่องของมาตรวิทยาเนี่ยเข้ามาในหลักสูตรเพื่อ train นักฟิสิกส์การแพทย์ให้เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของ การสอบเทียบเครื่องมือ แล้วก็สามารถจะทำได้ในอนาคตนะคะนี่ก็เป็นไอเดียว่าถ้าเผื่อว่าเรามีนิสิตต่างชาติ หรือถึงแม้เราจะไม่มีนิสิตต่างชาติ นักศึกษานิสิตฟิสิกส์การแพทย์ก็น่าจะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการสอบเทียบเครื่องมือนะคะแล้วก็ในอนาคตเมื่อจบไปเป็นนักฟิสิกส์การแพทย์แล้ว สามารถจะดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของการสอบเทียบเครื่องมือทางรังสีได้อย่างถูกต้องนะคะอันนี้ก็จะเป็นไอเดียที่คิดว่า ทางสถาบันการเรียนการสอนไม่ว่าจะเป็นระดับปริญญาตรีปริญญาโท หรือปริญญาเอกเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญสำคัญมากทีเดียวทำยังไงถึงจะทำได้ถูกต้องมีความเข้าใจได้ถูกต้องก็ต้องขอความร่วมมือจากปสนี่แหละค่ะอาจจะขอเชิญมาช่วยเป็นวิทยากรในเรื่องของการเรียนการสอนสำหรับนิสิตฟิสิกส์หรือฟิสิกส์การแพทย์ต่อไปในอนาคตนะคะนี่ก็ฝากเอาไว้ค่ะ
ก็ขอเพิ่มของเห็นด้วยกับของอาจารย์อัญชลีนะคะ ก็มีเพิ่มเติมอาจจะเป็นเรื่องแนวโน้มไกลๆอาจจะเป็นเรื่อง AI ซึ่งจริงๆไม่ไกลละ เริ่มเข้ามาละมาทาง ช่วย diag ในทาง เอ็กซเรย์ทั่วไปมีมา CT MR นะคะ ดู paper เมื่อคืนเตรียมมานะคะ ก็เป็นมี AI ในทาง Radiotherapy ก็มาละนะคะ อันเนี้ยก็คงต้องเตรียมการเตรียมรับนะคะ ก็ อย่างประชาสัมพันธ์นิดในส่วนของวชิระนะคะ ก็เตรียมเปิด Excellent Cancer Center เหมือนกันนะคะ วชิระหรือว่ามหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชนะคะ ก็ตรงเนี้ยเราก็เตรียมตึกเตรียมสถานที่นะคะ ก็ในขณะเดียวกันเราก็เตรียมความพร้อมของคนด้วยนะคะ ก็ตอนนี้ขอรับทุนของรัฐบาลนะคะ หา ใครมีลูกหลานนะคะสนใจรับทุนรัฐบาลไปเรียนต่อทางด้าน AI in Radiology นะคะตามที่เว็บกพได้เลยนะคะทุนรัฐบาลนะคะของนวมินทร์ขอไป2ทุนนะคะเพื่อที่จะกลับมาช่วยในเรื่องของการนำ AI มานะคะก็คิดว่าเป็นในอนาคตไม่ไกลนะคะไหนจะเรื่องของคำใหญ่ๆอีกคำอีก 2-3 คำก็พวก Big Data Machine Learning Deep Learning พวกนี้น่าจะเป็น แนวโน้ม ใกล้อาจจะใกล้ๆหรือไม่ไกลมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เรื่องของการ calibrate สอบเทียบเห็นด้วยกับอาจารย์นะคะแล้วก็อาจจะเป็นในส่วนของการนำไปใช้ก็คือ radiation safety นะคะ radiation protection เนี่ยที่จะมาช่วยสนับสนุนได้ ขอบคุณค่ะ
แอบถามอาจารย์ปนัสดาเป็นการส่วนตัว
ว่าแสดงว่าสนใจ
แต่ว่าออกอากาศ
ออกอากาศสนใจทุนหรือว่าไงคะ
เปล่าค่ะ อายุเกินทุนอย่างไรก็ตามเดี๋ยวถามไว้เผื่อลูกเอาไม่ใช่
ค่ะ
จะถามว่าในเรื่อง AI Machine Learning เรื่อง Big Data เนี่ยค่ะอาจารย์พอเราส่งคนที่จะไปเรียนแล้วข้อมูลของเราเองเนี่ยค่ะ มีการเอามารวมหรือว่า harmonize กันให้เป็นจุดเดียวเพื่อที่จะมากพอที่จะให้ AI หรือ Machine มัน learn หรือยังอะคะ ในด้านข้อมูลทางการแพทย์
ค่ะใช่ คือเป็นการคล้ายๆกับเราให้ข้อมูลแทนที่ machine เหมือนเป็นนักเรียนคนหนึ่งแต่ว่าแทนที่จะเรียนจากสถาบันเดียว machine learn รับ
ใช่
Data จาก ทุกอาจารย์ในทั่วโลกทั่วโลกได้เลยนะคะเพราะฉะนั้น machine จะเก่งกว่าคนทั่วไปนะคะแล้วก็วิเคราะห์
งั้นข้อมูล
analyze ได้
สุขภาพคนไทยเนี่ยค่ะตอนนี้เรารวมกันมาหรือยังเพราะว่าเราต้องมี resource ที่ค่อนข้าง specific กับคนไทยเพื่อให้ machine learn หรือเปล่า
ถ้าในส่วนของ radiation มี
อาจารย์แทน
อาจารย์อัญชลีเรื่องของ DRL อะไรอย่างนี้ อาจารย์แตะแค่นี้
ในเรื่องของ AI นี่ก็น่าสนใจว่าน่าจะเป็น Data ของคนไทยถูกไหมคะเพื่อให้คอมพิวเตอร์มันเรียนรู้ว่า สมุฏฐานของโรคหรือการวินิจฉัยโรคเนี่ยมันจะได้เรียนรู้ว่า ความผิดปกติเนี่ยที่เกิดขึ้นในคนไทยมันมีอะไรบ้างแต่ N เนี่ยมันค่อนข้างจะยากในการที่เราจะหาจำนวนมากพอที่จะให้มันเรียนรู้ได้เช่นจะต้องตั้ง criteria ว่าเป็นเท่าไหร่ เป็นพันเป็นหมื่นหรืออะไรแบบนั้นมันถึงจะเพียงพอใช่ไหมคะประเด็นนี้ใช่ไหมคะแต่ควรจะเป็นของคนไทยอะค่ะถ้าทำงานวิจัยที่จุฬาก็หาข้อมูลจากโรงพยาบาลจุฬาถ้าทำที่โรงพยาบาลวชิระก็ควรจะใช้ข้อมูลของโรงพยาบาลวชิระอะไรแบบนี้เป็นต้น
แต่ตรงนี้เรายังไม่มีการแชร์ข้อมูลระหว่างสถาบัน
ค่ะ
หรือว่าเอามาเก็บเป็นศูนย์กลางที่
ก็ขึ้นอยู่กับหัวหน้าโครงการวิจัยอะค่ะว่าจะสนใจเก็บข้อมูลในระดับโรงพยาบาลอะไรหรืออะไรแบบนั้นโรคอะไร อะไรแบบนี้ค่ะเป็นเรื่องของนักวิจัยที่จะต้องดูแลเรื่องนี้
อืม
โดยส่วนตัวผมเองเนี่ยผมรู้สึกว่าปัจจุบันนี้เราถูกบังคับให้เข้าสู่โลก virtual reality เร็วกว่าที่เราคิดว่าเราจะต้องเข้า ด้วยเหตุการณ์ที่โควิด นะครับไม่เคยคิดว่าจะต้องนั่งประชุมทางไกลหาเพื่อนที่ออสเตรเลีย และผ่านทางอินเทอร์เน็ตนะครับคือจริงๆก็คืออดไปเที่ยวด้วย <laughs> นะครับประเด็นสำคัญ แต่ว่าเทรนด์ที่ควรคงจะมาก็คงไม่พ้นที่ท่านอาจารย์อัญชลีและอาจารย์ปนัสดา mention ถึงเรื่อง AI มาแน่นอนนะครับทีนี้เราควรจะเลือกดูว่ากลุ่ม Data อันไหนที่ควรจะ grouping กับอันไหน มากกว่าที่จะเอาทุกอย่างมารวมกันแล้วค่อยไปแยกทีหลัง น่าจะเลือกศึกษาก่อนเป็นจุดๆไป อีกประเด็นหนึ่งก็คือประเด็นที่ประเทศไทยเนี่ยมีการใช้นิวเคลียร์และรังสีมาไม่ต่ำกว่า60 ปีแล้ว แต่ว่า อย่างที่ดร.ข้าวบอกครับเราซื้ออย่างเดียว เนี่ยครับผมว่าอนาคตเนี่ยมันควรจะถึงเวลาที่เราพัฒนาเพื่อทดแทนสิ่งที่ต้องนำเข้าบ้างนะครับ ก็น่าจะยืนหยัดด้วยตัวเองทุกอย่างที่ทำนั้นต้องผลิตในประเทศไทยหาซื้อได้ในประเทศไทยอย่างนี้ครับในทุก part คือสิ่งที่อยากเห็นแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือเมื่อเราพัฒนาได้แล้วเนี่ยมาตรวิทยาเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยเพื่อจะบอกว่าของที่เราผลิตมาเนี่ยมีความเที่ยงตรงแค่ไหนมี reliability แค่ไหน ครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมอยากเห็นมากในอนาคต
จริงๆก็ เรื่องการพัฒนาระบบมาตรวิทยาครับ ประเด็นหลักๆเลยมันคือผมว่ามันไม่ใช่เทคโนโลยีแต่ว่าเป็นเรื่องคน ครับแต่ว่าเรื่องคนเนี่ยจะทำยังไงให้คนเนี่ยสามารถที่จะสร้างเทคโนโลยีขึ้นมาได้ครับมันก็อาจจะต้องพึ่งอาจารย์อัญชลีกับอาจารย์เอิงนะครับเนื่องจากว่าบางทีเนี่ยครับคือปสเนี่ยมีแลบก็จริงครับแต่ว่า ไม่ได้ลงไปคือเป็นแลบจริงๆไม่ได้ลงไปทางด้าน clinical ไม่ได้ลงไปด้าน research ที่เกี่ยวข้องกับคนโดยตรงดังนั้นเนี่ยบางทีเราได้เด็กมาจบเกี่ยวฟิสิกส์นะครับก็ จะต้องพัฒนาเขายังไงให้เขาลงไปถึงขั้น clinical หรือว่าขั้น ประชาชนผู้ป่วยได้จริงๆครับอันนี้เนี่ยก็ต้องขอบคุณอาจารย์